สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาแต่งตัว Roblox นะครับในงบแค่ศูนย์ Robux เท่านั้นกับ ไอ ดี ใหม่เพิ่งสมัครตะกี้เลยแล้วก็ยังไม่ได้เติมเลยดูจาก Robux ก็รู้นะแค่ศูนย์ Robux เลยแน่โอเคเราไปแต่งตัวพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับอันดับแรกเราก็กดไปที่ตรง custom นะครับแต่งตัวนะโอเคกดเข้ามาอันดับแรกที่ผมจะทำก็คือผมจะกดมาที่ตรง character นะครับอ่ากับโอ้ยมือไปโดนกลับมาที่ character นะครับแล้วเราผมจะรับ character นะเดี๋ยวผมขอเลือกเลือกรับรับดูก่อนนะครับโอเคพอผมเลือกเจ้าอาโทตะกี้ไปแล้วอาโทเมื่อกี้ผมเลือกทำไมเดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายแล้วกันโอเคทีนี้เรามาดูเสื้อผ้านะครับนะมีเสื้อใหม่ด้วยเสื้อใหม่เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันขอดูก่อนนะโอเคก็เออรับเสื้อใหม่มาด้วยก็ได้นะครับนี่เสื้อใหม่เสื้อป๊อปปี้เนาะโอเคหอยถือว่าดูดีมีสไตล์รับเสื้อดำมาด้วยก็ได้นะครับเฮ้ยโอเคมีอะไรอีกไหมเจ้าอะไรดีกว่าผมว่าผมจะแต่งตัวสไตล์ดำๆเนี่ยแหละเนาะโอเคต่อต่อไปเราไปดู T-shirt กันดีกว่านะครับพวก T-shirt เนาะ T-shirt นะครับ T-shirt ผมจะเลือกเป็นอันไหนดีเอาอันนี้ครูฟรีอะไรเนี่ยนะครับอ่ารับมาเลยหรือว่าจะเอาอันนี้ก็ได้นะครับโอเคสเก็ตแมนนะเออจะรับไม่ได้แต่ผมว่าผมน่าจะใช้เจ้าอันสีแดงดำแดงนะเฮ้ยอันนี้น่ารักดี <laughs> เพิ่งเคยเห็นนะอันนี้ไม่เคยเห็นเอาไปดูกางเกงนะครับผมจะเลือกกางเกงเป็นกางเกงดำขาวธรรมดาเลยนะครับเพราะว่ามันดูแบบมันดูโล่งอ่ะมันดูดำธรรมดาแบบมันดูธรรมดาดีมันมันดูโล่งตาสบายดีนะครับโอเคเรามาดูแต่งตัวกันก่อนนะครับนี่นะครับสำหรับอาโทที่ผมเลือกมาที่กี้นี่นี่เลยนะครับมันผมเลือกมาทำไมผมเลือกมาแล้วเอาทรงผมครับนี่พอเลือกอาโทมามันได้ทรงผมไงครับได้เยอะเลยโอเคสำหรับใครที่ไม่รู้ก็นี่นะครับทรงผมสักส่วนหนึ่งที่เป็นของฟรีก็เอามาจากอาโทได้ด้วยนะครับผมจะเลือกเป็นทรงนี้ดีไหมอืมโอ้ยทรงผมใหม่นี่นะของป๊อปปี้เนาะโอเคผมว่าผมจะไม่รับนะโอเคไปดูอ่าพวกเสื้อกันเลยดีกว่านะครับเสื้อผมจะเลือกเป็นเสื้ออ่าอันไหนดีเสื้อสีดำธรรมดาแล้วกันหรือใส่เขียวดีเขียวไหมโอ้ยกระตุก ใส่ดำแล้วกันเนาะโอเค T-shirt ผมเลือกเป็นอันนี้แล้วกันโอเคครับอันนี้นะสีดำแดงเนาะโอเคอ่าทีนี้เราก็เปลี่ยนผมดีกว่าผมนี้ผมว่ามันไม่โอผมจะใช้ผมสีดำนะครับเอ้ยพี่หัวมันทะลุอ่ะมันไม่สวยเฮ้ยดูไปก่อนแป๊บนึงโถเอ้ยนี่ครับเราก็เลือกหมวกกันเลยนะโอเคเดี๋ยวเราเลื่อนมาข้างล่างแล้วก็กดไปที่ shop ของหมวกแล้วกันนะครับ shop for more นะอันนี้ผมเลื่อนให้มันฟรีมันก็ได้ฟรีนี่เลยครับหมวกนี้เลยนะบวกหมวกสีดำแดงเนี่ย เค เอส เค เอส ไอ หมวกของ เค เอส ไอ นี่นะครับแล้วก็เอาหูฟังมาด้วยนะของ เค เอส ไอ เหมือนกันเลยนะครับโอเคผมรับมาแล้วสองอันเดี๋ยวกลับไปดูที่กระเป๋ากันนะครับเดี๋ยวเราไปแต่งตัวแต่งตัวเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผมจะปกปิดใส่หมวกทับไปเลยนี่รอ หล่อเลยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีผิวแป๊บนึง ผมว่าเปลี่ยนสีผิวมันก็จะหล่อเลยทันที เชื่อผมไหม เออหุยหล่อจริงจัง เอ้ยเดี๋ยว ผมว่าหน้ามันธรรมดาไปว่ะ โอเค เดี๋ยวผมเลือกหน้าไปหนึ่งอ่า เอาไหนซอมบี้ <laughs> เอานี้ผมว่าไม่ เราสามารถเลือกเอาหน้า The Winning Smile มาก็ได้นะ แต่ว่าบางคนจะมองว่ามันน่ากลัวใช่ไหมเฮ้ย เรามีวิธีนะมันไม่น่ากลัวนะลิ้นพัน ผมนี่เราสามารถเอาแว่นมาใส่ <laughs> เอาแว่นมาใส่แล้วมันจะหล่อเลย เออ หล่อนะครับ <laughs> เฮ้ย หล่อจริง จริงๆ ผมว่าหลังมันโล่งไปว่ะ เรามาใส่หลังซะหน่อย อืม พวกไหล่หลังอะไรพวกนี้มันโล่งเกินไปเนาะ เฮ้ย เราจะใส่พวกกระทิงไหม กระทิงพูดแพทไอ้ตรงไหล่นะครับ ใส่ดีไหมเดี๋ยวผมลองกดดูหน่อยว่ามันดูดีไหม ลองกดดูนะครับ แม่ อ่า ผมว่าไม่ดีกว่าเนาะ โอเค มาใส่ไอเทมหลังเนี่ย black อะไรเนี่ย อ่านไม่ออก โอเค ผมจะเลือกเอาเป็นเจ้ามือนะครับ รับมาก่อนนะ ไอ้เหี้ย คราวนี้ก็ไปใส่กันนะครับ แต่ว่า อืม มันทำยังไงต่อดี อ่า ใส่เลยแล้วกัน โอเค ไปใส่กันนะครับ นี่เลื่อนมาตรงคำว่าอะไรสักอย่างอ่านไม่ออกกดตามแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็มาไอเทมหลังนะครับ ใส่เข้ามาไอ้ดูดีมีสไตล์นะครับ <laughs> เออถ้าเกิดใครชอบก็แต่งตามกันได้นะสำหรับคลิปนี้ผมว่าผมจะไปแล้วแหละ ผมไม่รู้ผมจะพูดอะไรต่อ เอ้ยแต่มันก็ดูดีนะสำหรับของฟรีเนาะ เฮ้ยเป็นของฟรีที่ดูเหมือนเหมือนเหมือนเติมแบบว่าเติม ยี่สิบ บาทอะไรเงี้ยสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ บ๊ายบายโอเคครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนดูด้วยนะ